คำเตือน คลิปดูเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้น อาจมีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม ไม่เหมาะกับเด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี เด็กๆไม่ควรรับชมเพราะอาจมีเนื้อหาที่รุนแรง โอเค
โอเคครับ ก็ขอกราบสวัสดีสวีดับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมก็อยู่กับเราเช่นเคยนะกับเกมโรม่ากันอีกแล้วครับผม วันนี้นะผมก็มีคนขอมานะครับผมหลายคนก็ ประมาณสองคนไม่หลายหรอก <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวเราจะมาลองกันดูครับ งบห้าร้อยกับบิตหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับผมมาวัดใจครับ คลิปอาจจะสั้นหรืออะไรก็ไม่รู้ก็คือถ้าเปิดไปปุ๊บมันไม่มาคือล่วงกระจบอ่ะผมจะเล่นให้ดูนะป้าเอ้าไม่ติดกดผิดที่เปิดครั้งที่หนึ่ง โอเคมาสามแถว ได้มาร้อยหนึ่งเบาๆไป มีคอมโบเปล่า โอ้โหไม่มีนะ ไม่เปิดครั้งที่สองครับ โอเค มาครับโอ้ ไม่มีคอมโบเว้ย โอ้โหเสียดายไม่มีคอมโบ ครั้งที่สามไป โอเค มาดูครั้งที่ห้านะ รอบที่ห้ามา โอเคเงียบ หก ผมกดแรงๆเลยนะ <laughs> เจ็ด เฮ้ย แปด ขอเล่นสิบรอบนะ เก้า โอ้ยเงียบไป มาหน่อย สิบ เบาเกิน โดจาน free spin มาดิโด มา free spin สักครั้งหนึ่ง ขอครั้งหนึ่ง free spin เร็ว โอ้โห องุ่นโอ้โหอีกนิดเดียว อย่าเด้อ อย่าเด้ออีกนิดเดียวเด้อ เอาดีวะต่อไหมต่อไหม มาสิบเอ็ด มา คอมโบมาดิ โลมา โล โอ้ยลุ้นโลต่อโลต่อโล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 มาโลอือหือไม่มาเว้ย มาสิบสอง โอ้ สิบสองแล้วครับ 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 สิบสาม โอ้ยสิบสี่ สิบสี่แล้ว สิบห้าครับผม โอ้ยสามแถวโอ้โหเบาไป สิบห้าแล้วสิบห้า combo เปล่าไม่มี ต่อไปสิบหกนะสิบหกนะ สิบหกครับ โอ้ ทำไมไม่ห้าแถววะ ดูดิโอ้โห อืมไม่เข้าอีกโอ้โหไม่มี combo เริ่มหัวห่อนแล้วเว้ยตอนนี้ สิบเจ็ด มาห้าแถวแล้วโอ้สวยงาม สิบเจ็ดแล้วครับ สิบเจ็ดแล้วนะ สิบเจ็ดแล้ว สิบแปดครับผม โอ้จะอืมเหลือนิดเดียวท่านผู้ชมจะห้าแถวอะ โอเคคอมโบอยู่ ไม่แนะนำให้ทำตามนะผมคลิป <laughs> สิบเก้าครับผม เฮ้ยมันนานอยู่นะยี่สิบ โอเคมาเบาๆครับลุ้น combo นะ combo ไหม combo ไหม โอ้โหเอายังได้อยู่ได้อยู่ มองไม่เห็นมองไม่เห็น โอเคไม่มีต่อผมอยากได้ free spin นะ ยี่สิบแล้ว ยี่สิบรอบแล้วเนี่ยโอ้โห ยี่สิบเอ็ด อยากได้ free spin นะ ถ้าได้ยี่สิบรอบนี่แจ่มเลยนั่นน่ะ <laughs> มาเดี๋ยวดูกันอีกสักพักครับ ยี่สิบเก้า ไม่ใช่ <laughs> นับผิดเท่าไหร่วะยี่สิบสองอ่ะยี่สิบสองยี่สิบสามอ่ะประมาณนี้แหละ ยี่สิบเก้าเฉยเลย โอ้ยขาด โล่ช่องสามอ่ะเออ เดี๋ยวดูกันอีกสักพักนะ ลืมละไม่รู้กี่รอบละกดไปเลยแล้วกัน โอ้ยทำไมไม่ได้นักรบอืมนักรบน่าจะมาโถ่เอ้ยโอเคคอมโบอยู่เฮ้ยรุ่นโล่โล่ช่องสามเฮ้ยโล่ช่องแรกโล่ช่องแรกโล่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 โอ้เป็นขวาน อืมโล่ช่องแรกไม่เข้าอืมนิดเดียวโอ้ มา โอเค combo อยู่ combo อยู่มาอยู่ combo อยู่นะ อีกเป้า combo อีกเป้ามาอีกเป้า free spin สักครั้งอะไร มา free spin เร็ว free spin โอ้โหไม่มาเว้ย ได้แค่สาม combo อะ รอ free spin นะเนี่ย โอ้โหสิงโต มาดูกันอีกรอบซ้ายมารอบซ้าย โอเคครับก็ ขอพอเพียงเท่านี้เลยแล้วกันนะครับผมโอเค ก็ไม่เป็นไรนะผมก็ตามจริงเราจะได้ สี่พัน แล้วนะแต่เราไม่เลิกไงเราได้ สามพัน ก็โอเคนะครับผมโอเคครับส่วนคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ครับผมจัดให้ตามคำขอแล้วนะ ถ้าเป็นท่านผู้ชมก็ไม่ต้องทำตามนะครับผมก็รับชมเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้นนะผมก็เล่นให้ดูกันเฉยๆครับผมก็ไม่รู้ว่ามันจะได้มาขนาดนี้นะก็แรกๆก็เหมือนจะไม่ work อ่ะมันหลังๆมามันก็ บึ้มให้แล้วก็หายไปแล้วเริ่มลดแล้วก็พอดีกว่าครับ ปกติถ้าเลิกตอนนั้นก็ได้ สี่พัน นั่นแหละโอเคครับส่วนคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ครับกด subscribe นะเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปกันด้วยครับส่วนคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ